สวัสดีมื้ออากาศร้อนมากมายนะครับมื้อนี้สั่งพริกมา เห็นเขากินเป็นตาแซ่บมีคนสั่งพริกมา ผมบ่ให้เบิ่งยี่ห้อดอกเดี๋ยวสิไปว่าของเขาอีกเนี่ยครับ อันนี้เขาว่า กากหมูอริว่าซั่นออริ อ่านหนังสือการบ่ค่อยออกกากหมูออริอันนี้เป็น เม็ดม่วง
Original.
ต้มยำอ๋อผมรู้แล้วมันเป็นหยังรสชาติคือเป็นจั่งซี้ อันนี้ลาบอันนี้รสลาบ เห็นยี่ห้อเขาอีกเดี๋ยวไป ว่าเขา เม็ดม่วงออริ original อะไรประมาณ <laughs> กูก็บ่รู้ สั่งมากินนะครับอันนี้เปิดไปแล้วอันนึง เดี๋ยวให้เบิ่งเปิดผมเอาถิ่มไว้แถวหมู่นี้ละซองมันนะ อิหยังนี่อ๋อกากหมูต้มยำ ด่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับ รสชาติแม่งคือผงมาม่านี่ว่าซั่นว่า เนี่ย นี่ครับพริกนี่ พริกทอดนะครับ คันว่าแพงเขาก็ขายให้อยู่นะครับสรุปแล้วเขาบ่แพงหรอกเขาไม่ขายให้ เขาเบิ่งเขากินไปแต่แซ่บหามึงรอกูว่าว่ะเดี๋ยวเอามาซื้อเอามากินเบิ่ง นี่ครับพริกเมื่อกี้ โอ้ย ปวดตับเลยพี่น้อง ผู้ใดมักผงมาม่าต้มยำมัน เขาก็ว่าแซ่บอยู่นั่นแหล้ว กินพริกอะครับขึ้นจมูกแน่ๆ โอ้ย พริกมันก็มีความเผ็ดนะครับ แล้วก็คือเอาผงมาม่าเพิ่นผมตำต้มยำผงมาม่าต้มยำมาใส่ ผสมคลุกเข้าให้เข้ากันอัดใส่ซองออกมา มามันแซ่บขายให้คนว่าซั่นล่ะ อันนึงอันนี้ อ๋ออีกจัก ซองนะ รสลาบครับ เบิ่งบักพริกเพิ่นแทบสิบ่เหลือเป็นเม็ดพริก ซูมมาใกล้ๆเบิ่งเห็นบ่ โอ้แทบสิบ่เหลือเป็นเม็ดพริก แต่อยากซิม เพราะว่า บ่ถูกใจกับรสต้มยำแล้ว <laughs> ผมเป็นคนบ่กินต้มยำนะบ่มักต้มยำต้มยำน้ำข้นคือมาม่านี่แหม อันนี้รสลาบเด้อบัดนี้ เหี้ยเริ่มแตกแล้วเริ่มซัดแล้วเหี้ย เผ็ดติล่ะเผ็ดปวดตับ รสลาบมันเห็นเอาหัวน้อยๆแล้ว <laughs> เนี่ยซองหนึ่งเดี๋ยวให้เบิ่งครับได้หลายขนาดเลย นี่ซองหนึ่งจักบาทกันบ่จักบาท 25 บาทครับนี่ <laughs> พริกใส่ข้าวคั่ว รสลาบว่าซั่นว่า มันบ่เผ็ดแฮงเนี่ย มันเหี่ยสัตว์อะครับ โอ้ ลาบทางนี่สั่งมาแต่ภาคใต้นะครับ โอ้ ได้เรื่องอยู่ พริก รสลาบทางภาคใต้กับลาบอีสาน รสชาติบ่ค่อยคือกันปานใด รสชาติลาบทางภาคใต้บ่แม่นหม้อเบิดภาคเด้ อันนี้ร้านที่เราสั่งมานี่เขาเน้นอิหยังก่อ เน้นในรสดีนี่แหมครับ เน้นรสดีกับใส่ข้าวคั่ว ใส่รสดีหลายโพด ผู้ใดว่าพริกทอดบ่เผ็ดนะครับ ลองเบิ่งครับ ผมว่าเผ็ด น้ำเนื้อสัตว์แล้วนะ ตลอดสิแตก อากาศมันร้อนเด้อ มื้อนี้ประมาณ 37 องศาตอนนี้นะครับ ข้างนอก ซุมเบิ่งหน้าไกลก็ได้ บ่ฮู้ว่ามันเผ็ด เหี่ยสัตว์แล้วครับ เผ็ดครับ ผู้ใดว่าทอดพริกทอดบ่เผ็ดนี่อย่าไปเชื่อครับ รีวิวให้เบิ่งว่าเผื่อมีคนอยากลอง คันบ่มักเผ็ด บ่มักพริก บ่มักอิหยังแบบนี้ บ่ต้องกินครับ บ่แซ่บ ผมมื้อหนึ่งก็ว่า ไอ้คนมันรีวิวมันว่าแซ่บนะครับ ผมก็เลยอยากลองว่ามันแซ่บมันบ่ สรุปแล้วบ่แซ่บ <laughs> บ่แม่นว่าร้านเขาเฮ็ดบ่แซ่บเด้อ แต่ผมบ่มักนะครับ ผู้ใดว่าแซ่บก็อุดหนุนเพิ่นต่อไปนะครับ ส่ำนี้ล่ะนะครับ วันหยุดมันร้อนออกไปไสบ่ได้นะครับ สั่งพริกมากิน ร้อนกว่าเก่าอีก <laughs> เรียกเปิดแอร์นอนตัวบัดนี้ โอเคครับ บ๊ายบายครับ